ตั้งใจ วันนี้เป็นวันพระ แปดค่ำ เป็นวันอุโบสถศีล ไม่ว่าแต่มนุษย์ จะรักษาอุโบสถศีลกัน แม้แต่เทวดา บนสวรรค์ ก็ยังพากัน รักษาศีลอุโบสถและก็ มีการชุมนุมกัน สนทนาธรรมกัน ในศาลาธรรมสภา สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ <coughs> เทวดา อยู่ชั้นฟ้าต่างๆ ต่างคนถึงวันพระแล้วก็ได้ดอกไม้ธูปเทียน อันเป็นทิพย์ พวกชั้นสูงก็ลงมา พวกชั้นต่ำก็ขึ้นไป รวมกันที่ พระเกศแก้วจุลมนจุลมณีเจดีย์ เดินเวียนประทักษิณสามรอบ แล้วบูชาดอกไม้ธูปเทียน ที่พระเจดีย์นั้น เทวดาก็พากัน เคารพนับถือ เครื่องทรงของพระองค์ ตอนพระองค์เสด็จออกบวชที่แรก พญาอินทร์เอาไปบรรจุไว้เจนในพระเจดีย์นั้น ทำพระเกศา ด้วย ตอน ตอนนั้นพระองค์ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้นะ แต่เทวดาก็นับถือแล้ว แสดงว่า พระองค์น่ะมีบุญญาธิการ มากมาแต่ก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านู่น เป็นเหตุให้เทวดาอินทร์พรหม นิยมนับถือ แต่เทวดาบนสวรรค์ ไม่มีพระมีสงฆ์ ที่จะแสดงธรรม ให้เทวดาฟัง มีแต่พระยาอินทร์เป็นประธาน ธรรมฉากัจฉากัน สำหรับมนุษย์โลกของเรานี่ พุทธศาสนาก็ยังไม่หมด ไปจากโลกนี้ ก็ยังมีอยู่สำหรับ พวกเราที่เกิดมาในยุคนี้ ก็ยังนับว่าเป็นลาภอันดี ที่เราได้มา พบพระพุทธศาสนาอยู่ ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุให้เราได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ รู้รู้จักประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน อันพระนิพพานนั้น มีแต่ในพุทธศาสนาเท่านั้น ที่มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว ทรงแสดงเรื่องพระนิพพาน แล้วก็ทรงบรรลุพระนิพพานแล้วด้วย อืมแต่นอกนั้นไม่มีใคร บรรลุพระนิพพานก่อนพระองค์ไม่มีเลย สั่งสอนกันอย่าง ดีแท้ก็ไปสวรรค์ไปพรหมโลก พวกฤาษี ที่แนะนำสั่งสอนประชาชน แต่ในตำรากล่าวว่า บางยุคบางสมัยพระฤาษีก็ ไปทำบาป พาประชาชนทำบาป รับรับเป็น เจ้ากี้เจ้าการ จัดการฆ่าแพะฆ่าแกะ บูชายัญ ให้ประชาชน หรือให้พระราชามหากษัตริย์ อย่างนี้ก็มีในครั้ง พุทธเจ้านั่นนะ เพราะฉะนั้นยังว่าพระฤาษี บางอย่างพวกนี้ก็ไม่มีศีลเหมือนกันนะ มีเป็นบางข้อเท่านั้นเอง แต่พระฤาษีบางอย่างพวก ท่านก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ แต่ก็มักจะมีความเห็น ผิดไป บางสิ่งบางอย่าง เนื่องจากว่าความไม่รู้แจ้ง ในหนทางพ้นทุกข์นั่นเองเนี่ย เห็นอย่างไรก็สอนคนไปอย่างนั้น เนี่ยมาสอนคนให้ บวงสรวงเทวดาอินทร์พรหม หมู่นี้แล้วว่าจะ หายเคราะห์หายเข็ญ ชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขสบายดีอะไรหมู่นี้นะ คนทั้งหลายมันต้องการความสุขความเจริญ ไม่มีใครจะมาสอนในยุคในสมัยเช่นนั้น ก็เชื่อกัน ก็ทำกันไปอย่างนั้นนะ สร้างโรงบูชายัญเข้าไป ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บูชาเทวดาอินทร์พรหมไป ปรากฏในครั้งนั้นมีแต่ตระกูล พระพุทธเจ้านี่แหละ ไม่มีการ บวงสรวงเทวดาอินทร์พรหม โดยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไร ในตระกูลของพระพุทธเจ้านั้น มี พระฤาษี มีนามว่ากบิลดาบส เป็นครูเป็นอาจารย์ ของพระเจ้าสุโธทนะและ พระนางสิริมหามายา ตลอดถึงพระญาติพระวงศ์ ก็พากันไปทำบุญกับพระฤาษีนั้น แล้วไปสมาทานศีล กับพระฤาษีนั้น ดังนั้น กบิลดาบสนั่นนะ เมื่อทราบข่าวว่า พระนางสิริมหามายาประสูติประสูติพระราชโอรส แล้ว ก็จึงขออนุญาตเข้าไปเยี่ยม ก็ทรงอนุญาตให้เข้าไป พอไปพิสูจน์ดูบุคลิกลักษณะ ของพระราชกุมารแล้ว ก็รู้ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นึกเสียใจเพราะอายุตนมันก็มากแล้ว จะอยู่ไปไม่ทันเลย จึงได้ร้องไห้ขึ้น ทางพระเจ้าสุโธทนะก็ถามว่าท่านร้องไห้ทำไม ร้องไห้เพราะเสียใจไม่ จะไม่มีอายุยืนไปถึง ตอนที่พระราชกุมารเนี่ยจะได้เป็นพระพุทธเจ้า จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ข้าพระเจ้านี้จะอยู่ไปไม่ถึงเลย นึกเสียดายนึกเสียใจอย่างนี้แหละ ถึงได้ร้องไห้ ความจริงพระเจ้าสุโธทนะนั่นนะ ทรงทราบดีแล้วว่าพระราชโอรสของพระองค์นะ จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่ว่าธรรมดากิเลสเนาะ มันก็ไม่ยินดีไปทาง ละกิเลสตัณหาทางพระนิพพานก่อน ดังนั้นจึงหาอุบายผูกพัน พระราชโอรสให้ คล้องอยู่ในราชสมบัติ โดยสร้างปราสาทให้อยู่ถึงสามฤดู ไม่อุทธรร้อนพระทัยอะไรเลย ในความเป็นอยู่ หวังว่าจะให้พระราชโอรสนั้นติด อยู่ใน สุขสมบัติอันนั้น หาหนทาง ป้องกันไม่ให้ เห็นคนแก่คนเจ็บคนตาย อะไรทุกอย่างเลย ในพระราชวังนั้นไม่ได้แล้วคนแก่ คน พิกลพิการต่างๆนี่จะเข้าไปใกล้ไม่ได้เลย เพราะว่า ไอ้พวกพราหมณ์นั่นน่ะทำนายแล้วว่า พระองค์จะเสด็จออกบวชเพราะเห็นเทวทูต ทั้งสี่ พอเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายว่างั้น เกิดสังเวชสลดพระหฤทัยแล้วก็เสด็จออกบวช พระเจ้าสุโธทนะทราบอย่างนั้นจึงหาทางป้องกันเลย เมื่อพระองค์จะเสด็จ ประพาสสวนอุทยานอย่างนี้ ก็แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ ยืนยามอยู่ตามรายทาง ห้ามไม่ให้คนแก่คน พิกลพิการอะไร เดินผ่านทางนั้นเลย แต่แล้วตามตำราท่านกล่าวไว้ว่า ก็เทวดาแล้วแบบนี้นะ มนุษย์ไม่มีโอกาสจะได้เดินผ่านไป เทวดาก็ แปลงจำแลงตัวเป็นคนแก่ เป็นเด็ก เล็กนอนอยู่บนเบาะ ให้พระองค์ได้เห็น แล้วก็บันดาลให้เห็นคนตาย ตามลายทาง นี่ เมื่อเห็นแล้วก็ ตรัสถาม นายฉันนะผู้ที่ ขับรถไป ตามนำพระองค์ไป นายฉันนะก็ทูลพระองค์ว่า อันนี้คน อันนี้เด็ก อันนี้คนแก่ อันนี้คนตาย อย่างนี้แหละ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราก็คงจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะมั้งวะ ก็เป็นอย่างนี้แหละพระเจ้าข้าเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดแหละ พระองค์ก็ดีข้าพระองค์ก็ดี สุดท้ายก็เป็นอย่างนี้แหละว่างั้น ก็จึงได้เกิดความสังเวชพระหฤทัยขึ้นมา ทำยังไงหนอเราจึงจะพ้นจากความ แก่ความชำรุดทรุดโทรมความล้มความตายอะไรหมดนี้ ก็ทรงดำริในพระทัยไป พอไปถึงสวนอุทยาน เสด็จไปชมสวน ดอกไม้นานาชนิดชมสระ โบกขรณี พวกฝูงปลาแหวกว่าย ไปมา ก็ทำให้รื่นเริงบันเทิงพระทัย ไปไปพอดีเทวดา จำแลงตัวเป็นบรรพชิตเป็นนักบวช นั่งสมาธิ สงบเงียบอยู่ ไปเห็นเขาแล้ว เอ๊ะนี่มันเพศอะไรหนอนี่ นายฉันนะเขากราบทูลว่านั่นคือบรรพชิต หรือนักบวช อืมเพศอย่างนี้นี่เป็นเพศอันสงบระงับดีเนาะ เรานะมันน่าจะถือเอาเพศอย่างนี้ มันถึงจะสงบ ระงับจากกิเลสตัณหาได้ว่างั้น ทรงพอพระหฤทัยในเพศบรรพชิตนั้น ก็เที่ยวชมสวนอุทยาน พอสมควรแล้วก็เสด็จกลับ พอเสด็จกลับเข้าวังไป มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางโคตมี เห็นพระองค์เขาแล้วก็ กล่าวสัมโมทยกถา ว่าหญิงใดที่เป็น ได้เป็นภรรยาของชาย อย่างนี้นี่หญิงนั้นก็จะ มีความสุขพ้นทุกข์ไปได้ว่างั้น หรือว่าใครที่เป็นญาติเป็นวงของชาย ผู้นี้ ก็จะพ้นทุกข์พ้นภัยไปได้เหมือนกันว่างั้น พอได้ยินเสียงนางนั้นพูดอย่างนั้น พระองค์พอพระฤทัยมากเออ นี่เขามาให้พรเรา ให้เราแสวงหาทางพ้นทุกข์ นับว่าเขากล่าวภาษิต น่าคิดน่าตรอง เอาละเราไม่มีอะไรจะให้เป็นรางวัล ก็ ถอดเอาชฎาที่อยู่บนพระเศียร แล้วส่งให้นางโคตมี คนนั้นเป็นรางวัล นางโคตมีก็ได้ชฎาอันนั้นไป <coughs> พอเข้าถึงพระราชวัง ก็อย่างว่านั่นแหละ ทรงดำริแล้ว ถึงในเราก็ต้องออกบวชในค่ำคืนวันนี้ ในธรรมดาผู้มีบุญเนาะ ไม่ได้เตรียมอะไรแล้วเครื่องบวชนะ ไม่ได้เตรียมอะไร ในวันนั้นก็พอดีพระราหุล ประสูติ ในวันนั้นเอง ทรงเสด็จไปเยี่ยม พระนาง พิมพาหรือว่ายโสธรากับพระราหุล ในขณะนั้นนอนหลับสนิทอยู่ไม่รู้สึก ถ้าหากว่า รู้สึกตื่นขึ้น คงจะเป็นอันตรายต่อพระสวามีไม่ใช่น้อย แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยว่ามัน ถึงพร้อมแล้ว มันก็เลยเป็นไปได้สะดวกสบาย องค์เจ้าจึงเสด็จลงไปประทับบนหลังม้า อัศวราชมโนมัย ม้าสีขาวผ่อง มีนายชนะเป็น ผู้เลี้ยงเป็นผู้รักษา ได้ขึ้นขี่ม้านั้นแล้วก็นายชนะ ก็ตามเสด็จไป ในตำรากล่าวว่าเหนี่ยว ยึดเหนี่ยวหางม้าไปว่างั้น ไม่ทราบว่า จะจะยึดยึดหางม้านั้นไปได้เท่าไหร่อย่างว่านี่นะ ไอ้ข้อนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน ถ้าคนธรรมดาสามัญคงไปได้ไม่กี่ก้าวหรอก ก็จะหลุดจากหลังไอ้หางม้านั้น นอนแผ่อยู่บนพื้นดินเนี่ย แต่ว่าอันนี้เรื่องบุญญาธิการนี่นะมัน อย่างว่านั่นแหละ มันก็เป็นไปได้นะถ้า เกี่ยวกับบุญญาธิการ ก็บันดาลให้ตัวเบาไปตามม้าเลย <coughs> พระองค์เสด็จออกไป <coughs> ถึงแม่น้ำ เนรัญชลา นั่นแล้วก็ไปบวชอยู่ที่กลางน้ำมีเกาะทรายอยู่นั่น อ้าว ท้าวคติการะมหาพรหมก็นำ บริขาร แปดมาถวายพระองค์นั่นนั่นแหละ ขึ้นชื่อว่าบุญแล้วนะ มันถึงดลบันดาลให้เป็นไปได้อย่างนั้น พระองค์ก็ตัดพระเมาลีด้วยพระขัน นั่น แล้วก็เปลื้องเครื่องทรงนั้นออก แล้วก็เอาผ้าที่ท้าวมหาพรหม นำมาถวายนั่นนุ่งห่มเข้าไป ไม่มีใครเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์แหละ พระองค์น่ะเป็นอุปัชฌาย์พระองค์เอง อย่างนั้น เมื่อนุ่งห่มเพศ มีเพศบรรพชิตเรียบร้อยแล้ว ก็ทรง อธิษฐาน พระเกศาธาตุกับผ้า เครื่องทรงต่างๆหมดนั้นเนี่ย ม้วนเข้าห่อเข้าเป็นอันเดียวกันแล้ว อธิษฐาน ถ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในการออกบวชครั้งนี้ จริงแล้วขอให้เครื่องทรงเหล่านี้ อย่าได้ตกลงมาสู่อากาศ อย่าได้ตกลงมาสู่พื้นดิน ขอให้ลอยอยู่บนอากาศ พออธิษฐานเสร็จแล้วก็โยนขึ้นไป เครื่องทรงเหล่านั้นก็เลื่อนลอยอยู่บนอากาศ ไม่ได้ตกลงมาสู่พื้นดิน บัดนี้พญาอินทร์ก็ลงมา รับเอาเครื่องทรงอันนั้น พร้อมทั้งพระเกศา ขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เอาไปก่อพระเจดีย์ ธรรมดาเทวดาเนี่ย จะทำอะไรนะไม่ยากหรอก ท่านเนรมิตเอาเลยอ่ะ ไม่ใช่เหมือนเมืองมนุษย์ แต่เทวดามีบุญหลาย อย่างเช่นพญาอินทร์อย่างเงี้ย ทรงอธิษฐานเข้าไปก็เกิดเป็น พระเจดีย์ขึ้นมา แล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ สวยงามมาก แล้วก็เอาเครื่องทรงเหล่านั้นไป ประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์นั่น เทวดาทั้งหลายจึงได้ พากันได้ดอกไม้ธูปเทียนเป็นทิพย์มาจุดบูชา แล้ว ในสมัยนั้นเพื่อนิยมเดินเวียนประทักษิณกัน เดินเวียนขวาสามรอบ แล้วก็กราบมานี่ เสร็จแล้วก็ไปประชุมกันที่ ศาลาธรรมสภานั่นแหละ มีพญาอินทร์เป็นผู้ให้โอวาท ไม่ประมาท เทวดา เหล่าใดที่เป็นมนุษย์แต่เมื่อยังเป็นมนุษย์เนี่ย ได้ปฏิบัติธรรม มีภาวนา มีรักษาศีลมีให้ทาน ครบทั้งสามประการ มีภาวนามองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในสังขารร่างกายอันนี้ เช่นนี้เมื่อ ละโลกนี้ไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดา ก็ไปภาวนาอยู่บนสวรรค์นู่น ไม่ประมาท เพราะว่า จิตใจมีดวงเดียวเท่านี้ ละจากร่างกายเป็นมนุษย์ แล้วก็ไปเกิดในร่างกายของเทวดา เท่านั้นเองแล้วก็ไม่ลืมทีนี้ ไม่ลืมความดีของตน ที่ตนได้ทำมาแต่เป็นมนุษย์ เพราะเทวดามีตาทิพย์ มีหูทิพย์ ใจทิพย์ ระลึกถึงหนหลังได้ เช่นโผล่ขึ้นไปเกิดเป็นเทวดาแล้วเอ๊ะ เราได้มาเกิด เสวยสุขสมบัติเห็นปานนี้ เราได้ทำความดีอะไรหนอมาแต่ก่อน ระลึกคืนหลังดูก็รู้ได้ อ๋อตั้งแต่เป็นมนุษย์นั้นเราได้ทำบุญให้ทานรักษาศีล ฟังธรรมภาวนา อย่างนั้นอย่างนั้นมา อานิสงส์อันนั้นส่งให้เรามาเกิด ในสวรรค์ เพียบพร้อมไปด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์อย่างนี้ นี่บรรดาเทวดาหลายก็ระลึกได้ทั้งนั้นแหละ ดังนั้นเพื่อนถึงไม่ประมาท จึงได้ ไปไหว้ไปกราบไปบูชาพระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์ เสมอ แม้จะอยู่ใน วิมานอันสวยงามก็ไม่หลงไม่ เมา ในความสุขเหล่านั้น ก็ยังพิจารณาเห็น ว่าของสิ่งทั้งหมดเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเราของเขาอะไร เป็นแต่เพียงสิ่งที่อาศัยอยู่ชั่วคราว นี่ผู้ใดภาวนา เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปแต่เป็นมนุษย์แล้ว แม้ไปเกิดเป็นเทวดาก็ไม่ลืม คนใดไม่ได้ภาวนา เพียงแต่ให้ทานให้ทานรักษาศีลเท่านั้น เมื่อไปเกิดเป็นเทวดา บุญกุศลดลบันดาลให้ได้สมบัติอันเป็นทิพย์ ขึ้นมาแล้วก็หลงแล้ววันนี้เมา เพลิดเพลินยินดีในสมบัติอันเป็นทิพย์นั้น เพราะว่าอันใดมันก็มีแต่ของสวยๆงามๆน่าเพลิดเพลินเจริญใจ ทำให้หลงให้เมาอยู่อย่างนั้น ทั้งกลางวันกลางคืน เทวดานะมีอยู่สองจำพวกอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นจำพวก ที่ได้ปฏิบัติภาวนาไปเป็นมนุษย์เนี่ย เข้าใจว่าเมื่อได้ ฟังพระอภิธรรมเทศนา ที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปแสดงโปรด พุทธมารดานั้น พวกเทวดาทั้งหลายก็มาฟัง เทวดาพวกที่ได้ภาวนาไปเป็นมนุษย์เนี่ย ฟังพระอภิธรรมจบลง แต่ละกันนี้ได้บรรลุมรรคผล เป็นโกดโกดเนาะ นั่นแหละ พวกที่ ไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรนั่น ตั้งแต่เป็นมนุษย์ เพียงแค่ทำบุญได้ทานรักษาศีลไป ตามธรรมดา ไม่ได้ภาวนาไม่ได้เพ่งพิจารณาร่างกาย สังขารอันนี้เลย ดังนั้นเมื่อพระองค์แสดงพระอภิธรรม อย่างไรก็ไม่เข้าใจ ได้แต่ความเลื่อมใสเท่านั้นแหละ ไม่รู้แจ้งได้ สำหรับผู้ที่ได้ภาวนาแต่เป็นมนุษย์เนี่ย ได้ค้นคว้าได้พิจารณาร่างกายสังขาร อันนี้อยู่เสมอเสมอ เห็นเป็นของแตกของดับอยู่ เห็นเป็นของ เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบาก อยู่เสมอเสมอไป จิตใจก็นึกเบื่อหน่ายนึกสังเวชสลดใจ เช่นนี้แล้วแต่ว่า อินทรีย์บารมียังอ่อนอยู่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ในชาตินี้ มันก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยแบบนี้นะ ติดตามไปเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว บุญกุศลเหล่านี้ก็ดลบันดาลให้ไปเกิดเป็นเทวดาอย่างว่า เกิดเป็นเทวดาก็ไม่หลงไม่เมาในสมบัติอันเป็นทิพย์ เป็นอย่างนั้น ยังในพิจารณาเห็นได้อยู่ เทวดาเหล่านี้แหละ เมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแสดงพระอภิธรรม จบลงก็จึงได้สำเร็จมรรคผลธรรมวิเศษ ตามวาสนาบารมีของตน นี่ที่เล่าเรื่อง ของเทวดาให้ฟังนี่ ก็เพื่ออยากจะให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้รู้ว่าการที่เรามาปฏิบัติธรรมนี่นะ เราไม่ใช่มุ่งปฏิบัติเพื่อเป็นเทวดาหรอก แต่ว่าเมื่อเราบำเพ็ญไป หากไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ อานิสงส์แห่งการภาวนาฟังธรรม การรักษาอุโบสถศีลอะไรหมดนี้นะ มันก็ ดลบันดาลให้ไปเกิดสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งได้แน่นอนเลย มันมันมันเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้นี่ สำหรับผู้นับถือพระพุทธศาสนานี่ <coughs> แต่บางคน ทำบุญได้ทาน ก็จริงรักษาศีลก็จริง แต่จิตใจยังผูกพันอยู่กับลูกกับหลาน กับบ้านช่องกับ เงินทองเข้าของอะไรเท่าไร อย่างนี้นะ ผู้ใดมีจิตใจเป็นอย่างนั้นน่ะ พอตายลงแล้วก็ไม่ได้ไปสวรรค์แล้ว วกไปเวียนมาก็เข้าท้องลูกเข้าท้องท้องหลาน ไปเกิดเป็นลูกของลูกของหลานไปอย่างนั้นนะ นี่พากัน รักษาจิตใจของตนให้ดี อย่าไปให้ใจมันผูกพัน อยู่กับสิ่ง ใดสิ่งหนึ่งที่ตนรักใคร่หวงแหนอะไร ต้องปลดเปลื้องออกจากใจให้หมด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น ช่วยให้เราพ้นทุกข์ไปไม่ได้ ต้องเตือนตนอย่างนั้น ลูกก็ดีหลานก็ดีเงินทองเข้าของก็ดี จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ไป ได้นั้นสำหรับเงินทองเข้าของ ส่วนใดที่เราได้บริจาคทาน นั่นแหละจะเป็นบุญนิธิติดตามตนไป อำนวยความสุขให้ ส่วนใดที่ตน ไม่ได้บริจาคทาน ส่วนนั้นก็ส่วนนั้นก็อำนวยความสุข ให้ในปัจจุบันเท่านั้นเอง ส่วนลูกหลานอะไรพวกนี้ เขาจะช่วยเรา ให้ไปสวรรค์ปณิพานไม่ได้เลย ไม่ไปผูกพันกับเขายังไงเขาก็ช่วยเราไม่ได้ ก็ต้องเตือนตนอย่างนี้ ถ้าเราไปผูกพันเขามากๆเข้าไป เราก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายในมนุษย์โลกอันเนี้ย ไม่ได้เลยจะวกเวียนมาเกิดอยู่อย่างนี้ เตือนตนเข้าไปเสมอแล้ว จิตใจมันก็จะไม่ไปผูกพัน กับของรักของชอบใจ ที่มันเคยรักเคยหวงแหนมาแต่ก่อน อย่างนี้นะ มันก็จะไม่ ผูกพันแล้ว มันจะคลายความผูกพันลงไป ถ้าเรามีอุบายปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปรังเกียจเขาหรอก ไม่รังเกียจ เพียงแต่ว่าเราไม่ไม่รักไม่ชัง เรามีเมตตาอย่างนี้ เราเจริญเมตตาแทนรักแทนความรักความชังเอา เมตตา สิ่งใดพอจะช่วยเหลือเขาให้มีความสุขได้ ก็ช่วยไป ถ้าเหลือวิสัยช่วยไม่ได้ก็วางอุเบกขาลง เราทำใจเป็นกลาง ต่อสิ่งต่างๆอยู่อย่างนั้น นั่นแหละคือเป็นทางไปสวรรค์นะ เป็นทางไปพระนิพพาน ก็การทำใจเป็นกลางนั่นแหละ แต่ว่า เมื่อมันยัง เป็นกลางไม่ได้เต็มที่ มันยังมีเสื่อมมีเจริญได้อยู่นี้มันก็ยัง บรรลุพระนิพพานยังไม่ได้ ดังนั้นต้องพยายามทำจิตให้เป็นกลาง ต่อสิ่งต่างๆให้มันได้ อย่าไปหลงยินดีอย่าไปหลงยินร้ายกับมัน พิจารณาเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นแล้วมันก็แปรปรวนแตกดับไป อยู่อย่างนั้นสิ่งต่างๆนี่ แม้แต่ในร่างกายที่ตนอาศัยอยู่นี่ก็เหมือนกัน กับ สิ่งภายนอกเหมือนกันแหละ ไม่แตกต่างอะไรกัน ความจริงแล้วนะมีเกิดขึ้นแล้วก็มีแปรผัน ก็มีแตกมีดับไปเป็นที่สุด เมื่อเราเพ่งพิจารณาเห็นชัด ตามเป็นจริงนั้นก็ปลงก็วางลง แล้วก็ทำใจให้วางเฉยมีสติ กำกับอยู่ มีสติประคองจิตนั้นให้สงบอยู่ได้ เท่าที่มันจะอยู่ได้นาน อันนี้แหละเป็นอุบายเป็นหนทางพ้นทุกข์พ้นภัยในสงสาร ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้